สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การพยากรณ์ของราศีกุมภ์นะคะและนี่คือดวงประจำเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2565 นะคะ <laughs> ก็ดูดวงประจำเดือนนะคะเช่นเคยแล้วค่ะ การงานในเดือนนี้ของคุณนั้น คุณควรจะรู้จักเรียนรู้การพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ และแน่นอนว่า คุณไม่เคยคิดจะทำ คุณจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องหัวหมอมันไม่ดี มันจะดีก็ต่อเมื่อเราใช้มันอย่างถูกต้อง นะคะ มีลูกพี่อยู่เคียงข้างคุณอยู่แล้ว นะคะลูกพี่อยู่เคียงข้างคุณอยู่แล้วไม่ต้องเป็นกังวล นะคะการซิกแซกบ้างการหัวหมอบ้าง มันจะทำให้งานของเรางานของคุณในเดือนนี้ ดีขึ้นมา กระเตื้องขึ้นมาอย่างมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะการหัวหมอตรงนี้ไม่ใช่หมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่ดี นะคะมันไม่ดีก็ต่อเมื่อเราไปทำในสิ่งที่มันไม่ดี แต่ถ้าหัวหมอแล้วเรารู้จักพลิกแพลงสถานการณ์ตรงนี้เรานำไปใช้ในสิ่งที่ดีมันก็จะ ดีตาม กลายเป็นคนที่ เป็นมืออาชีพในด้านการงาน นั้นเลย นะคะ ยุคนี้สมัยนี้จะเป็นประมาณนี้แหละ นะชาวราศีกุมภ์นะ มันคงจะไม่ถึงขั้น หน้ามือเป็นหลังมืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่คนกลับกรอกนะไม่ใช่แต่คุณจะรู้ว่าคุณจะทำยังไงกับงานที่คุณ เป็นอยู่ทุกวันนี้ นะคะ การงานตรงนี้คือการเรียนด้วยเช่นกันนะคะนะตีเป็นการงานไปเลย ค่อนข้าง บทสรุปนะค่อนข้างน่าพึงพอใจกระยิมยิ้มย่องต่อผลงานของตัวเองในเดือนนี้ มากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ สอบผ่านในเดือนนี้เรื่องการงาน นะคะ เป็นไปได้พยายามศึกษาสิ่งใหม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย เนาะ ต่อไปเรื่องการเงินกันบ้างก็อย่างที่ว่าไปแล้วค่ะคุณมีความเป็นมืออาชีพอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นแล้วเงินที่เข้ามานั้นก็เต็มกำเต็มมือเลยในเดือนนี้นะคะค่อนข้างที่ คือเยอะอะ ได้เยอะ นะขยันปั๊มเงินเลยเห็นไหมกระดิกนิ้วเรียกเดี๋ยวมันก็ต้องมาเรียกเงินแบงค์พันก็ได้แบงค์พันเรียกแบงค์ร้อยก็ได้แบงค์ร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้การเงินของคุณนั้น ดีเยี่ยมมากเลยค่ะดีเยี่ยมจริงๆนะ มันเป็นจังหวะชีวิตที่ดีๆที่เข้ามานะคะเราควรจะ รีบไขว่คว้าไว้ รีบ กระทำ นะคะเข้าไว้ นะและที่สำคัญที่สุดต้องแบ่งเก็บด้วย เอาไว้ใช้เป็นเงินทุนสำรองชีวิตในยามที่เราไม่ได้ นะคะในปี65นี่แหละทั้งมหาเศรษฐีจนถึงคนยากจน จะเป็นอย่างนี้แหละเรื่องการเงิน นะคะเพราะว่าอยู่ที่ว่าคุณเองจะมีความรู้มีความเฉลียวฉลาดในการใช้มันมากมากน้อยแค่ไหน นะคะสรุปการเงินก็ผ่านเช่นกันค่ะต่อไปเรื่องสุขภาพนั้นก็โอเคดีไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะอาจจะมีบ้างคือเรื่องในโรคในช่องท้อง ซึ่งก็เป็นประจำอยู่แล้วล่ะในบางท่านก็ปวดประจำเดือนท่านหญิงนะคะบางท่านก็เป็นโรคกระเพาะอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จะไม่ดีสำหรับคนท้องท่านเอง คนท้องนี่ไม่ดีเลย นะคะแต่อย่าคนท้องมันเข้ามาดูดวงตรงนี้แล้วก็อย่าเครียดนะคะทำชีวิตตามปกติไปค่ะ นะคะพอไพ่มันขึ้นมาก็ต้องเอ่ยให้หมด เดี๋ยวคุณจะไม่ระวังตัว นะคะสุขภาพอาจารย์ให้ผ่าน นะคะ อ่ะต่อไปเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้ อาจารย์อยากให้คุณข้ามไปก่อนโสดไปก่อนลุยงานไปก่อนลุยงานทำมาหากินไปก่อน นะคะ แต่ถ้าไม่ไหวอยากมีเพื่อนคุย สถานที่ที่อาจารย์อยากแนะนำ คือธรรมสัญจร นะคะเข้าโบสถ์เข้ามัสยิด นะคะ อย่างนี้นะ เดือนนี้คือก็ต้องไปบ่อยๆอ่ะไปบ่อยๆ แล้วคุณจะมีเพื่อนคุย ขอให้เป็นเพื่อนคุยกันก่อนอย่าเพิ่งคบเป็นแฟนเพราะเดือนนี้ดูไม่ดี ดูไม่ดี นะคะไม่ใช่ว่าไพ่คนโสดขึ้นมาตั้ง2ใบแล้วไม่มีโอกาสมีโอกาสค่ะอยู่ที่ว่าเราเลือกสถานที่ปรับเปลี่ยน movement วิถีชีวิตเราด้วย นะคะ คนโสดเป็นอย่างนี้นะ ถ้าหากคนมีคู่ในเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปกติสุขดีเหมือนทุกวันที่ผ่านมา แต่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือว่า เวลาคู่รักของเรานั้น เขาทำอะไรออกมา เหมือนประชดอะนะความจริงแล้วเธอและเขานั้นกำลังสะท้อนพฤติกรรมบางอย่าง ที่เธอและเขาไม่ชอบที่เราทำอะค่ะเราเป็นอยู่อะและเธอเขาไม่ชอบและสะท้อนให้เราเห็นนะคะเหมือนประชดอะ ว่า แย่นะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ทำบ้างเธอทำฉันก็ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วให้เราพิจารณาตัวเองด้วยนะคะว่า เราควรจะปรับปรุงตัวเองยังไง นะคะในเดือนนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะก่อเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็คือปรับปรุงตัวเองนิดนึง บ้างถ้าหากเป็นเรื่องดีก็แล้วไปแต่เกรงว่าหน้าตามหน้าไพ่นี้จะเป็นเรื่องที่ไม่ดี เธอและเขาก็เลยประชดเราด้วยการทำเหมือน ที่เราทำอ่ะ เหมือนเป็นกระจกบานใหญ่ส่อง ตัวเองอ่ะส่องเราอยู่อ่ะ นะ ประมาณนี้คนมีคู่ในเดือนนี้ นะคะ อย่างที่บอกไปอ่ะ ลุยงานดีกว่า มันได้เงินเยอะดีเดือนนี้ นะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องที่จะติติงคุณในหน้าไพ่นี้คงจะเป็นเรื่องของคนมีคู่และก็เรื่องสุขภาพ นะคะ นิดเดียวเองไม่เยอะ แล้วก็การรู้จักการพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ตามยุคตามสมัย นะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงอะค่ะในช่วงปี65นี้นะมันปรับมันเปลี่ยนอะไรของมันก็ไม่รู้ มันก็ยากอยู่ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้ นะคะ อาจารย์อยากจะ ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่ง ในปี65นี้เรื่องการเงิน เงินจะเสื่อมค่าเร็วมากไม่ใช่แค่เงินบาทนะคะ เงินทุกสกุลน่ะ เงินเสื่อมค่าตรงนี้คืออะไรคือมันลดฮวบมันลดลงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในปีนี้อย่าถอนเงินออกมากองไว้ที่บ้าน ให้เอาเงินไปไว้ในธนาคารดีที่สุด นะคะจะจ่ายอะไรก็สแกนจ่ายเอา นะคะถ้าหากจำเป็นต้องใช้เงินสดก็ต้องถอนออกมาพอใช้พอจ่าย ก็พอแล้ว นะคะเพื่อป้องกันเงินของเรามันด้อยค่าลงไปเรื่อยๆค่ะ ป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ มันมีหลายคลิปที่อาจารย์ไม่ได้พูดนะคะก็อยากจะ ใครที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องไปด้วยละกันในเดือนนี้ มันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะค่ะ ในปี65นี้นะมันจะมีเรื่อง จิปาถะเล็กๆน้อยๆเยอะแยะไปหมดเลยที่เราพลาดแล้วพลาดเลย หวนคืนไม่ได้ นะคะ นะหมดแล้วค่ะตามหน้าไพ่นี้ แล้วคุณก็จะ balance สร้างสมดุล ในชีวิตของคุณได้เองอยู่ดี นะคะอ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ